ครับสวัสดีครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับ เราจะมาอ่านนะครับแล้วก็อธิบายพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับพ.ศ. 2539 นะครับ แล้วก็มีที่แก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะครับ มาตราที่สำคัญของพรบนี้มาตรา1นะครับก็คือมาตราที่13นะครับ มาตราที่13เป็นการพูดถึงเจ้าหน้าที่นะ ที่ ทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้ นะครับ เจ้าหน้าที่คือใครผมอธิบายไปแล้วเนาะเจ้าหน้าที่เป็น ใครเป็นบุคคล ก็ได้นะ เป็นนิติบุคคล ก็ได้นะครับหรือเป็น คณะ บุคคล ก็ได้นะ คำว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยหมายถึงบุคคลนิติบุคคลก็ได้หรือคณะบุคคลก็ได้นะครับที่ใช้อำนาจตามกฎหมายเพื่อทำการพิจารณาทางปกครอง ทีนี้มาตรา 13เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้เนี่ย จะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้การพิจารณาทางปกครองหมายถึงอะไรพวกเราจำได้ไหมครับ การพิจารณาทางปกครองหมายถึงการเตรียมการ การเตรียมการและ การดำเนินการ นะการดำเนินการ ของเจ้าหน้าที่ นะ เจ้าหน้าที่คือใครเนี่ยข้างบนนี่นะ เพื่ออะไร เพื่อ จัด ให้มี คำสั่ง ทางปกครอง นะ หมายถึงคนต่อไปเนี้ยในวงเล็บต่อไปนี้เนี่ย คุณจะมาดำเนินการใดๆเพื่อออกคำสั่งทางปกครองไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันจะทำให้เกิดความไม่เป็นกลาง นะ มันจะทำให้เกิดความเป็นกลางความไม่เป็นกลางขออภัยนะเช่นอะไร เช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆคำสั่ง เบิก ค่าเช่าบ้าน คำสั่งเบิกค่าเช่าบ้าน การให้เบิกค่าเช่าบ้านเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครองใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร มันมีองค์ประกอบครบ3องค์ประกอบ นะเดี๋ยวผมใช้ดู เอามาทางนี้ ถ้าคำสั่งให้เบิกค่าเช่าบ้าน นะอนุมัติการเบิกค่าเช่าบ้านเนี่ย ถ้ากระทำโดย1นะ มันจะมีองค์ประกอบ3องค์ประกอบที่เราจะพิจารณาว่า คำสั่งนั้นเป็นคำสั่งทางปกครองหรือไม่ นะครับ1คือก็คือมีเจ้าหน้าที่ ต้องเป็นการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่คือใครก็1 2 3เนี่ยนะครับ2คือ ใช้อำนาจ ตามกฎหมาย ถ้าเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจตามกฎหมาย ถือว่าครบองค์ประกอบที่2นะ องค์ประกอบที่3คือ นะกระทบ ต่อสิทธิ์ หรือหน้าที่ ของบุคคล เฉพาะบุคคล นะหรือจะเป็นบุคคลหลายๆบุคคลก็ได้แต่ต้องเป็นเรื่องเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นการเบิกคำสั่งค่าเช่าบ้านเนี่ย นะถ้าสมมุติเป็น ที่อำเภอ สมมติเจ้าหน้าที่ที่อำเภอเนี่ยจะเบิกค่าเช่าบ้าน นะ คนที่จะอนุมัติ นะให้เบิกค่าเช่าบ้าน คือใครก็คือเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ที่นี่ในที่นี้ก็คือนายอำเภอ สมมติเป็นนายอำเภอ นายอำเภอนะ นายอำเภอก็ใช้อำนาจตามกฎหมาย แล้วก็เบิกค่าเช่าบ้านให้นายกแล้วกันนายก นะเมื่อนายอำเภอใช้อำนาจตามกฎหมาย แล้วไปก่อสิทธิ์ทำให้นายกเกิดสิทธิ์ในการ ได้รับค่าเช่าบ้าน นะนายก นะมีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านทุกเดือนทุกเดือนเลยเบิกได้ทุกเดือน เพราะฉะนั้น องค์ประกอบ3องค์ประกอบครบไหมครับ1มีเจ้าหน้าที่ คือนายอำเภอ2นายอำเภอใช้อำนาจตามกฎหมาย กฎหมายต้องบอกว่าให้นายอำเภอเนี่ยสามารถอนุมัติ การเบิกค่าเช่าบ้านให้นายกได้ กฎหมายกำหนดนะให้นายอำเภอมีอำนาจ แสดงว่านายอำเภอใช้อำนาจตามกฎหมาย เมื่อนายอำเภอใช้อำนาจตามกฎหมายอนุมัติการเบิกค่าเช่าบ้านสิทธิ์ของนายกเกิดทันทีเห็นไหมครับถ้าครบ3องค์ประกอบนี้ถือว่า คำสั่งนั้นเป็นคำสั่งทางปกครอง ทีนี้นายอำเภอแกก็มาอยู่ในกระบวนการอะไรพิจารณาทางปกครองใช่ไหม ใช่ไหมครับ เพราะนายอำเภอจะต้องเตรียมการและดำเนินการ เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คือนายอำเภอเพื่อ จัดให้มีคำสั่งทางปกครองก็คือเพื่อให้มีการ อนุมัติ ค่าเช่าบ้านให้นายกเห็นไหมครับ คำสั่งทางปกครองก็คือคำสั่งอนุมัติค่าเช่าบ้านก็เป็นคำสั่งทางปกครอง การพิจารณาทางปกครองก็หมายถึงการเตรียมการเฉยๆนะ การเตรียมการ และการดำเนินการของนายอำเภอเนี่ยเพื่อจะอนุมัติ คำสั่งเบิกค่าเช่าบ้านให้นายก นะ ทีนี้เจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้เนี่ยจะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้เพราะว่า มันจะทำให้เกิดความไม่เป็นกลาง ตัวอย่างเช่น วงเล็บหนึ่ง เจ้าหน้าที่เป็นคู่กรณีเอง เป็นคู่กรณีเองหมายความว่าไง อ่ะ ยกตัวอย่างนายอำเภอนี่แหละ นายอำเภอแกจะเบิกค่าเช่าบ้าน ถามว่าแกจะเตรียมการดำเนินการ เพื่อเบิกค่าเช่าบ้านให้ตัวเองได้ไหมเพราะตัวเองเป็นคนที่จะได้สิทธิ์เป็นคู่กรณีไง ใช่ไหม ถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะแสดงว่านายอำเภอเนี่ย นะชงเองกินเองไม่ได้ นายอำเภอจะมาเบิกค่าเช่าบ้านให้ตัวเองไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นถ้านายอำเภอจะเบิกค่าเช่าบ้านให้ตนเองแสดงว่านายอำเภอเนี่ยมีอำนาจตามกฎหมายแกจะชงเองกินเองไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันจะทำให้เกิดความไม่เป็นกลาง หรืออาจจะทำให้เกิดการทุจริตหรือประพฤติมิชอบได้ ใช่ไหมแกเป็นคู่กรณีเองเนี่ยแกจะเบิกค่าเช่าบ้านแล้วแกจะชงเองกินเองเนี่ยไม่ได้ เข้าใจไหมครับนี่คือเป็นคู่กรณีเอง หรือในกรณีอื่นนายอำเภอนี่แหละ แกไปซื้อที่ อยู่ที่หนึ่งไปซื้อที่ประมาณ10ไร่ แล้วแกก็ เดินไปที่ สำนักงานที่ดิน นะ ปรากฏว่า ตัวนี้มันใช้ไม่ได้เนาะตัวนี้มันใช้ไม่ได้เดี๋ยวยกตัวอย่างอื่นนะอันนี้ขอไปคือเป็นคู่กรณีเองเนี่ยคือชงเองกินเอง ไม่ได้ครับเพราะเกิดความไม่เป็นกลางนะนี่คือวงเล็บหนึ่งนะ ต่อไปวงเล็บสอง เป็นคู่มั่นหรือคู่สมรสของคู่กรณี สมมตินายอำเภอนี่แหละเมื่อกี้ที่ผมจะพยายามอธิบายนายอำเภอเนี่ย แกได้ที่ดินมาแก จะไป ให้ สำนักงานที่ดินออกโฉนดให้แกนะได้ที่มา10ไร่ นะ แกก็ ไปดำเนินการเพื่อที่จะ ออกใบโฉนด นะ ปรากฏว่านายอำเภอก็เดินไป สำนักงานที่ดินจังหวัด ปรากฏว่าคนที่เป็นหัวหน้าสำนักงานที่ดินจังหวัดเป็นคู่มั่นแกเป็นคู่สมรสแก แล้วนายอำเภอเนี่ย นะจะไปยื่นคำขอ นะให้ หัวหน้าสำนักงานที่ดินเนี่ย นะ ออก โฉนดที่ดินให้ถามว่าทำได้ไหม ถ้า หัวหน้าสำนักงานที่ดินนั้นเป็นคู่มั่นแกเป็นคู่สมรสแกเป็นเมียแกเนี่ยแล้วจะออกโฉนดให้แกเงี้ยได้ไหม คือจะพิจารณาทางปกครองเนี่ยได้ไหม คำตอบคือไม่ได้เพราะอะไร มันก็จะเกิดความไม่เป็นกลางนั่นเองครับ คนเป็นคู่มั่นกันเป็นคู่สมรสกันเนี่ย จะมาทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้เพราะมันจะทำให้เกิดความไม่เป็นกลาง ใช่ไหมครับ อันนี้เข้าใจนะวงเล็บ1วงเล็บ2ต่อไปวงเล็บ3ผมเอาตัวอย่างเดิมนี่แหละ เป็นญาติของคู่กรณี เป็นบุพการีหรือผู้สืบสันดานไม่ว่าชั้นใดๆเป็นพี่ น้อง ลูกพี่ลูกน้องนับได้เพียงภายใน3ชั้น ถ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องแสดงว่า นะ มีความสัมพันธ์กันต่างมารดาบิดา ใช่ไหมแต่ตระกูลเดียวกัน เนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อันนี้นับได้เพียง3ชั้นนะ แต่ถ้าเป็นญาติเกี่ยวพันทางแต่งงานเนี่ยนับได้เพียง2ชั้นนับได้เพียง2ชั้นนะคือญาติเกี่ยวพันทางแต่งงานเนี่ยเขาถือว่าก็ไม่สนิทกันมาก แต่ถ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเขาถือว่าสนิทกัน นะเพราะฉะนั้นนับ3ชั้นแต่ถ้าญาติเกี่ยวพันทางการแต่งงานนับได้เพียง2ชั้น ตัวอย่างเดิม นายอำเภอ นะ นายอำเภอสมมตินายอำเภอจะ บัตร <laughs> เอาตัวอย่างอื่นบ้าง อะไรอะใบขับขี่แกหมดอายุ นายอำเภอแกต้องขับรถใช่ไหมใบขับขี่แกหมดอายุ ปรากฏว่า แกก็ต้องไปยื่นทำใบขับขี่ที่สำนักงานขนส่งจังหวัด นะ ปรากฏว่า หัวหน้าขนส่งจังหวัดเนี่ยเป็นญาติแกครับ เป็นบุพการีก็คือเป็นพ่อแม่แกนะ ผู้สืบสันดาน นะ หัวหน้า ขนส่งอาจจะเป็นลูกของแกอย่างเงี้ย ถามว่า ญาติของนายอำเภอเนี่ยซึ่งเป็นบุพการีหรือผู้สืบสันดานไม่ว่าชั้นใดๆเนี่ยเป็นพี่น้องกัน สมมติว่าหัวหน้าขนส่งจังหวัดเป็นพี่น้องกับนายอำเภอเนี่ย หรือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายอำเภอ ถ้าอยู่ใน3ชั้น ทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้ใช่ไหม มันจะเกิดความไม่เป็นกลางไง ถ้าเป็นญาติทางแต่งงานก็นับ2ชั้น ถ้า2ชั้นเนี่ยออกใบขับขี่ให้ไม่ได้แต่ถ้า3ชั้นขึ้นไปออกได้เข้าใจนะ เข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นเวลานายอำเภอจะ ไปให้ หัวหน้าสำนักขนส่งจังหวัดเนี่ยออก เขาเรียกว่าออกใบขับขี่ให้แกเนี่ยถามว่าถ้าเกิดเขาเป็นญาติตามที่กล่าวมาเนี่ย พิจารณาทางปกครองได้ไหม ไม่ได้เพราะถือว่าเป็นญาติกัน นะอาจจะมีความเอ็นเอียงอาจจะมีความลำเอียง เนี่ยอาจจะทำให้เกิดความไม่เป็นกลางได้ เพราะฉะนั้น หัวหน้า ขนส่งจังหวัดซึ่งมีอำนาจออกใบขับขี่ให้ในอำเภอนี้ออกไม่ได้นะครับ เพราะจะถือว่า มันจะทำให้เกิดความไม่เป็นกลาง ก็คือเป็นญาติกัน โอเคไหม ต่อไป ยกตัวอย่างในอำเภอนี่ง่าย เป็นหรือเคยเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้พิทักษ์หรือผู้แทนหรือตัวแทนของคู่กรณีก็คือนายอำเภอเนี่ย ตัวอย่างเดียวกันครับถ้าจะไปออกนายอำเภอจะไปทำใบขับขี่เนี่ย ถ้าคนที่เป็นหัวหน้าขนส่งจังหวัดเนี่ยเคยเป็นผู้แทนเนี่ยเป็นหรือเคยเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมเคยดูแล นายอำเภอมาตั้งแต่เด็กนะ เคยเป็นผู้แทนของนายอำเภอหรือตัวแทนของนายอำเภอเนี่ย เขาก็จะถือว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเพราะฉะนั้นก็จะพิจารณาทางปกครองไม่ได้ โอเคไหมครับ นะถ้าทำไปมันอาจจะเกิดความไม่เป็นกลาง ต่อไปเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ หรือเป็นนายจ้างของคู่กรณี นะเป็นเจ้าหนี้นี่ขู่ได้ไหมครับ ขู่ได้ใช่ไหม เฮ้ย เอานายอำเภอนี่แหละ สมมตินายอำเภอแกปล่อยเงินกู้โอ้ยผมก็ยกตัวอย่างเนาะปล่อยเงินกู้ ให้นายก นะ คือนายกเนี่ยก็เรียกว่าสนิทกับนายอำเภอละมายืมเงิน นะนายอำเภอก็ปล่อยเงินกู้ให้นะ นายอำเภอกลายเป็นเจ้าหนี้ นายกเป็นลูกหนี้ นะ นายจ้างก็เหมือนกัน เป็นนายจ้าง นะ ของคู่กรณี ถามว่า เวลานายกเนี่ยจะสมมติว่าเดินมาที่อำเภอเนี่ยนะเดินมาที่อำเภอ นะแล้วก็ มาทำบัตรประชาชนเอาง่ายๆการออกบัตรประชาชนนี้ก็เป็นคำสั่งทางปกครองนะครับ เพราะว่ามันทำให้นายก มีสิทธิ์ นะ เขาเรียกว่าอะไรมี เป็นคนไทยอ่ะแล้วใบประชาชนมันก็เอาไปสามารถไปทำธุรกรรมต่างๆได้ใช่ไหมครับมันทำให้เกิดนายกมีสิทธิ์เพราะนั้นการออก บัตรประชาชนนี้ก็เป็นคำสั่งทางปกครองเหมือนกันทีนี้คนที่จะพิจารณาการออก บัตรประชาชนให้นายกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ทำการพิจารณาทางปกครองเนี่ย เป็นคนที่ทำการพิจารณาทางปกครอง นายอำเภอก็ แกก็อยู่ในข่ายนะเพราะก็มีอำนาจตามกฎหมายใช่ไหม นะ มีอำนาจตามกฎหมายปรากฏว่านายกไปขอทำบัตรประชาชน นายอำเภอแกเป็นเจ้าหนี้ไง แกก็บอกว่าเฮ้ยเงินที่ยืมไปเนี่ยนะยังไม่คืน ผมเลยนะ เอาเงินมาคืนผมก่อนแล้วผมถึงจะออกบัตรประชาชนให้ ถามว่าถ้านายอำเภอเป็นเจ้าหนี้ของนายกนายอำเภอออกทำการพิจารณาทางปกครองมันจะมีความเป็นกลางไหมมันก็อาจจะมีความไม่เป็นกลางใช่ไหมครับ ในทางกลับกันถ้านายอำเภอเป็นลูกหนี้ ของนายกล่ะ ถ้านายอำเภอเป็นลูกหนี้ของนายก นายอำเภอก็บอกว่าเฮ้ยยกหนี้ให้ผมนะเดี๋ยว ผมออกบัตรให้ถ้าไม่ยกหนี้ให้ผม ก็จะยากหน่อยนะ ใช่ไหมมันก็ทำให้เกิดความไม่เป็นกลางนะครับเป็นนายจ้างก็เหมือนกันไม่อธิบายนะ6คือกรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง นี่ กรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนี่เขาออกมาแล้วครับกฎกระทรวงปี 2566 เนี่ยเห็นไหม กฎกระทรวงกำหนดกรณีอื่นที่เจ้าหน้าที่ทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้ นะ โอ้โหสมัยนี้ คือความสัมพันธ์ของคนสองคนนี่มันลึกล้ำพิสดารนะสมัยทุกวันเนี้ย นะบางทีคน อยู่กินกันเนี่ย เป็น อยู่กินกันอยู่บ้านเดียวกันอาจจะไม่จดทะเบียนสมรสก็ได้ ใช่ไหม นะ ชาวบ้านเขารู้ว่าสองคนนี่อยู่ด้วยกันเนี่ย นะแต่ไม่จดทะเบียนสมรส วันดีคืนดีจะให้อีกฝ่ายเนี่ย พิจารณาทางปกครองเนี่ยเพื่อออกคำสั่งทางปกครองให้ตัวเองเนี่ยถามว่ามันจะเป็นกลางมันก็ไม่เป็นกลางใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจึงออกกฎกระทรวงไว้ นะ ตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยแกก็ออก กฎกระทรวงไว้ว่าเจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้ออกเพิ่มเลยนะออกเพิ่มขึ้นมาเลยนะ เจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้ทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้ นะหนึ่ง เคยเป็นคู่มั่นหรือคู่สมรสของคู่กรณีอ้าว เนี่ยเป็นคู่มั่นอ้าวดูนะ เป็นคู่มั่นคู่สมรสอันเก่าเนี่ยเป็นคู่มั่นกับคู่สมรสเท่านั้น ทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้ นะแต่กฎกระทรวงปี66บอกว่าถ้าเคยเป็นก็ไม่ได้ นี่เคยเป็นคู่มั่นก็ไม่ได้นะครับเคยเป็นคู่สมรสก็ไม่ได้ เพราะอะไร ก็ยังอาจจะมีความรักต่อกันเนาะ ใช่ไหม นะคนเคยอยู่ด้วยกันคนเคยรักกันน่ะ ถ้าจะมาให้ออกคำสั่งทางปกครอง มันก็อาจจะเกิดความไม่เป็นกลางใช่ไหมครับ ผมจะไปเร็วนะตรงนี้เพราะว่าผมอธิบายแล้วนะ ถ้าเป็นหรือเคยเป็นผู้ซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนคู่สมรสกับคู่กรณีได้ไหมครับ ไม่ได้ สมัยนี้เนี่ยคนอยู่กินกันฉันสามีภรรยาเนี่ย นะ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็เยอะแยะ นะเคยตอนนี้อยู่ด้วยกันไม่จดทะเบียนสมรสหรือเคยอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ก็ทำการพิจารณาทางปกครองให้กันและกันไม่ได้ครับ เพราะมันจะเกิดความไม่เป็นกลาง นะโอ้คนนี้ เคยอยู่ กินด้วยกันเนาะเลิกกันไปแล้ว3 ปีวันนี้ เขามาขอให้เรา พิจารณาทางปกครอง เพื่อที่จะออกคำสั่งทางปกครองให้ โอ้ เมียเก่า นะออกให้เขาไปเถอะ นะคนเคยรัก นะมันก็อาจจะเกิดความไม่เป็นกลาง ก็ได้นะ โอเคนะ 3เป็น หรือเคยเป็นผู้ซึ่งอยู่กินกับคู่กรณี ที่เป็นบุคคลเพศเดียวกันโดยกำเนิดในลักษณะเดียวกันกับชายหญิงที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาเดี๋ยวนี้จะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะLGBTQ+ อะไรนี่ผมไม่รู้เนาะเดี๋ยวนี้มันมีความหลากหลายทางเพศ ใช่ไหม บางทีคนเพศเดียวกันเนี่ยไปอยู่กินกันฉันสามีภรรยา ใช่ไหม ทอมกับดี้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยคือเพศเดียวกันไง นะ ผู้ชายกับกระเทยอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยอยู่กินกันฉันสามีภรรยาเนี่ย ถามว่าจะไปทำ พิจารณาทางปกครองได้ไหมไม่ได้ มันก็จะเกิดความไม่เป็นกลาง นะเช่นในอำเภอเนี่ย ยกในอำเภออีกแล้ว นะ อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะท่านอย่าเครียดนะ แกรัก คนเพศเดียวกัน ปรากฏว่าวันดีคืนดีเนี่ยคนรักของนายอำเภอเนี่ย ก็รักเพศเดียวกันแหละแล้วไม่ได้จดทะเบียนด้วย เดินไปที่ อำเภอ นะ แล้วก็ให้นายอำเภอ พิจารณาทางปกครอง เช่นแกจะเปิดผับที่อำเภออย่างเงี้ย คนเนี้ย ที่เป็นคู่รักของนายอำเภอเนี่ยแกจะเปิดผับสมมุตินะ ที่อำเภอแกก็ต้องให้นายอำเภออนุญาตใช่ไหมครับ การเปิดผับเปิดบาร์มันต้องขออนุญาตนะ เพราะนั้นนายอำเภอก็จะเป็นคนพิจารณาทางปกครองใช่ไหม ก็จะเป็นคนพิจารณาว่าเอ๊ะจะให้คนเพศเดียวกันที่เป็นคู่รักเนี่ย อนุญาตไหม อนุญาตให้เปิดผับไหม ทำได้ไหมครับไม่ได้นะ <laughs> เพราะนายอำเภอแกก็น่าจะรักคนนี้แหละแกก็อาจจะมีความลำเอียงมันทำให้เกิดความไม่เป็นกลางไง ก็ไม่ได้นะครับ โอเคนะ4เป็นบุพการีผู้สืบสันดานในความเป็นจริงไม่ว่าชั้นใดๆหรือเป็นพี่น้องลูกพี่ลูกน้องในความเป็นจริง นับได้เพียง3ชั้นของคู่กรณีเหมือนกันในอำเภอนี่แหละ นะปรากฏว่า น้องของนายอำเภอเนี่ยจะเปิดผับ ที่อำเภออันนี้ผมสมมุตินะความจริงการอนุญาตเปิดผับเปิดบาร์นี่เป็นอำนาจของใครผมไม่รู้นะเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่แหละอาจจะเป็นนายอำเภอหรืออาจจะไปขอที่ผู้ว่าก็แล้วแต่เนาะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆน้องชายในอำเภอจะเปิดผับ นะในอำเภอนั่นแหละแกก็ไปหานายอำเภอซึ่งเป็นพี่ชายของแกอย่างเงี้ย แล้วให้พี่ชายของแกซึ่งเป็นนายอำเภอเนี่ยพิจารณาทางปกครองเพื่ออนุญาตให้แกเปิดผับ อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ มันจะเกิดความไม่เป็นกลางกฎหมายเขาเขียนไว้ครับ5เป็นหรือเคยเป็น เป็นก็ได้หรือเคยเป็น ก็ได้นะ ใน เป็นบุตรบุญธรรมของคู่กรณีหรือเป็นหรือเคยเป็น ผู้รับคู่กรณีเป็นบุตรบุญธรรมอันนี้ก็ยกตัวอย่างเหมือนเดิมเนี่ย นะ เช่นนายอำเภอเนี่ยแกมีลูกบุญธรรม นะแกมีลูกบุญธรรมแล้ววันดีคืนดีลูกบุญธรรมแกเนี่ย จะไม่ให้แก อนุญาตเปิดผับเปิดบาร์ นะให้ลูกบุญธรรมตัวเองได้ไหมไม่ได้ เคยเป็นลูกบุญธรรมก็ไม่ได้นะ เขาใช้คำว่าเป็นหรือเคยเป็นอ่านดีๆ ต่อไป6เป็นลุงป้าน้าอาของคู่กรณี เป็นลุงป้าน้าอา หลักการเดียวกัน หลักการเดียวกัน นะ ถ้าลุงป้าน้าอาเนี่ยอยากจะเปิดผับ ที่อำเภอก็เดินไปหานายอำเภอแล้วให้นายอำเภอ ทำการพิจารณาว่าจะให้ลุงป้าน้าอาตัวเองเปิดผับได้ไหมไม่ได้มันเกิดความไม่เป็นกลางไง7เป็นผู้พักอาศัยอยู่ร่วมกับคู่กรณีในสถานที่เดียวกันในลักษณะครัวเรือนโอ้โห คลุมไปถึงนั่นเลยนะ <laughs> โอ้เอาจริงเอาจังจริงๆนะ เคยอยู่บ้านเดียวกันสถานที่เดียวกันคือบ้านเดียวกันในลักษณะครัวเรือนเนี่ยก็ไม่ได้ นะเช่นนายอำเภอเอานายอำเภออีกแล้วนะมันง่ายดีไง นะ แก รับใครก็ไม่รู้ อาจจะรับอุปการะคุณให้ใครคนใดคนหนึ่งมาอยู่บ้านเดียวกันกับแกอย่างเงี้ยวันดีคนดีคนที่อยู่บ้านเดียวกันกับแกเนี่ยจะไปให้แกทำการพิจารณาทางปกครองเพื่อ ออกคำสั่งทางปกครองได้ไหม ไม่ได้ก็จะเกิดความไม่เป็นกลางคนอยู่บ้านเดียวกันก็ต้องรักกันครับ ไม่งั้นไม่ให้มาอยู่หรอกครับ ใช่ไหม8เป็นลูกจ้าง ที่ปรึกษาที่ได้รับค่าตอบแทนของคู่กรณี คนที่เป็นลูกจ้างเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเนี่ยคอยให้คำปรึกษาเนี่ยของคู่กรณีเนี่ย นะ มันจะไปออกคำสั่งพิจารณาทางปกครองได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้เพราะอะไร มันจะทำให้เกิดความไม่เป็นกลาง โอเคนะพวกเราเข้าใจนะ นึกภาพไม่ออกนึกภาพไม่ออกนะ มาตรา13นี้สำคัญมากนะสำคัญมาก นะ ถ้าเราอ่านเข้าใจ นะเราก็จะสามารถที่จะ เวลาไปสอบหรือไปอะไรเนี่ย มันก็จะทำข้อสอบได้ดีขึ้นหรือเวลาท่านไป ปฏิบัติราชการท่านไปเป็น เจ้าหน้าที่เนี่ย ที่จะต้องใช้อำนาจทางกฎหมายเนี่ยเพื่อดำเนินการให้มีการออกคำสั่งทางปกครอง นะ เช่นออกใบขับขี่ออกใบอนุญาตเปิดผับเปิดบาร์อะไรเงี้ย ถามว่า ท่านจะต้องรู้ว่าท่านทำได้ไหม นะท่านจะทำการพิจารณาทางปกครองได้ไหมนะ ทำได้หรือไม่ได้ก็ต้องดูมาตรา13ว่าทำได้หรือไม่ได้ ทำไปแล้วถ้าคิดว่าเฮ้ย คนอื่นทำแทนเราได้ว่ะ นะ ก็มอบอำนาจให้คนอื่นตามกฎหมายถ้ามันมีการมอบอำนาจก็มอบอำนาจให้คนอื่นทำแทน นะ ถ้าทำไปแล้วมันจะเกิดคำติฉินนินทามันจะทำให้เกิดความไม่เป็นกลางเนี่ยในฐานะ ที่ท่านน่ะเป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งใช้อำนาจตามกฎหมายเนี่ย ท่านก็ไม่ควรทำใช่ไหมครับท่านก็ไม่ควรทำ โอเคคิดว่าคงพอเข้าใจนะมาตรา13ของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการ ทางปกครองนะครับโอเคครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อแบ่งปันเป็นความรู้นะครับการให้ความรู้เป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงนะครับ ท่านสามารถติดตาม เพจของผมนะครับผมก็จะมีเพจที่เป็น Facebook ด้วยชื่อเดียวกันเลยครับก็คืออ่านไปคุยไปได้ความรู้ถ้าสนใจก็ไปติดตามได้นะครับ เพราะว่าในเพจนี้จะมีการ ลงเอกสารไว้ให้ท่านสามารถดาวน์โหลดได้นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับโอเคครับสำหรับ EP นี้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ